ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มดดำพูดแล้วเรื่องคลิปดีเจมะตูม กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีที่คนบันเทิงอย่างดีเจมะตูมนั้น ได้ติดเชื้อโควิด -19 และจากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดของมะตูมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 19 รายทำเอาชาวเน็ตต่างออกมาประณามจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยว่าแย่มากและล่าสุดพิธีกรฝีปากแซบอย่างมดดำคชาภาก็ได้ออกมาตอบแทนแล้ว ว่าภาพในคลิปไม่ได้เกี่ยวข้องกับปาร์ตี้วันเกิดของมะตูม แต่เป็นคลิปเก่าซึ่งเรื่องที่มะตูมจัดงานวันเกิดนั้น คนบันเทิงก็ไม่โอเค และขอประณามเช่นเดียวกัน ซึ่งจะว่ายังไงบ้างนั้นลองไปอ่านกันเลยค่ะ ซึ่งมดดำก็ได้บอกว่าตามข่าวคือมีภาพนายแบบมีเด็กบางคนบอกโอ้โหปาร์ตี้เซ็กโมอะไรกันหรือเปล่า ปรากฏว่าภาพที่แชร์ไปนั้นมันไม่ใช่ ภาพที่แชร์ไปวันนั้นฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ ภาพที่แชร์ไปวันนั้นเป็นงานครบรอบร้าน XXX เป็นงานครบรอบร้านไม่ใช่ปาร์ตี้วันเกิด เอาเป็นว่าเคลียร์นะคะ ภาพที่แชร์กันอยู่ว่ามีหนุ่มๆ มานัวเนียในปาร์ตี้วันเกิดนั้นเป็นคลิปเก่า แต่ในส่วนของปาร์ตี้วันเกิดมะตูม ตรงนี้คนบันเทิงทั้งหลายก็ไม่โอเค และน้อมรับคำวิจารณ์ทุกอย่าง เพราะคนบันเทิงเองก็รณรงค์ และบอกให้ประชาชนดูแลตัวเอง รักษาระยะห่างตลอดแต่มากาดตกซะเอง นั่นเองล่ะค่ะ